ชูมือด้วยนะชูมือด้วยครับ ชูมือเลยคือไม่มีการกรอบแพ้เก็บเลยนะครับมาแบบเป็นถุงเลย เป็นถุงกระสอบ
น่ากลัวจัง น่ากลัวจัง สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้เข้ามาแจ้งความนะคะในเรื่องของกรณีของ ผู้จัด เวทีการประกวดมิสซิสนะคะ เวทีหนึ่งที่หมอกี้ก็เพิ่งประกวดมานะคะเมื่อสองพฤศจิกายนที่ผ่านมา แจ้งความเรื่องของการยักยอกทรัพย์นะคะเป็นเครื่องเพชรนะคะ เครื่องเพชรหนึ่งเซตนะคะมูลค่าประมาณสามล้านบาทนะคะแล้วก็อีกคดีเอ่ออีกข้อหาหนึ่งนะคะเป็นเรื่องของเช็ค เป็นเรื่องของเช็คเด้งสองล้านเจ็ดเป็นเงินยืมนะคะเวทีการประกวดนี้นะคะ เจ้าของลิขสิทธิ์นะคะคือเป็นเวทีของฟิลิปปินส์เจ้าของเวทีเจ้าของลิขสิทธิ์ไม่เกี่ยวข้องไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วยเลยคนที่เราเข้ามาแจ้งความในวันนี้นะคะเป็น เพียงผู้จัด นะคะที่ไปเซ็นซื้อเหมือนสัญญาลิขสิทธิ์มาจัดในประเทศไทยเฉพาะปี สองพันยี่สิบสอง เขาก็ได้ติดต่อเรานะคะให้เราเข้ามาเป็นตัวแทนของประเทศไทยเป็นตัวแทนประกวดรอบนานาชาติแต่ว่ากรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดจากว่าผู้จัดท่านนี้นะคะ สำหรับตัวเราเขาได้เข้ามาขอยืมเงินยอดแรกหนึ่งล้านพอยอดที่สองมียืมอีก ยืมอีกล้านหนึ่ง บอกว่าจะเอาไปหมุนเงินในวันนั้นคือจริงๆแล้วคือเขาดูเขาดูเป็นคนดีมากนะเขาดูแบบเขาดู ไม่ใช่คนแบบนี้คือไม่น่าจะเป็นคนแบบนี้ได้อะเราก็ให้ยืมเงินไปอีก อีกล้านหนึ่งเป็นสองล้านนะคะแล้วก็รอบที่สามก็อีกเจ็ดแสนเป็นสองล้านเจ็ดเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเขาชอบเข้ามายืมเงินจังก็เราก็ดูว่าโอเคเราจะเอาเครื่องเพชรอันไหนดีที่ให้เขาไปหมุนอะไรเงี้ย เราก็อ่ะเลือกเอาชุดนี้ไปเป็นชุดเครื่องเพชรยี่สิบกะรัตกับพลอยสีชมพูหายากด้วย อ่าก็บอกโอเคเราวันนั้นเราเชื่อใจเขาว่าโอเคหนึ่งอาทิตย์พี่จะมาคืนแน่นะแต่แล้ว พอหลังจากนั้นพอครบ กำหนดอะไรเงี้ยเราก็พยายามทวงถามว่าเมื่อไหร่จะคืนมาสักที เขาก็แบบเขาก็บอกว่าเดี๋ยวคืนประเด็นคือเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะคืนให้เดี๋ยวเขาจะคืนให้เราถามเขาไปห้ารอบเขาก็บอกเดี๋ยวคืนให้จนรอบสุดท้ายบอกว่า ใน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 ไลน์เนาะตามหลักฐานเราก็บอกว่า เอ่อสรุปว่าพี่จะคืนหรือไม่คืนเขาก็บอกว่าเขาจะคืนแน่นอนเขาพร้อมรับผิดชอบอะไรต่ออะไรเหมือนเดิมคือเป็น dialogue เดิมๆแต่สุดท้ายแล้วเขาก็หายไปเราไม่เคยคุยกับใครเราไม่รู้เลยว่าว่าว่ามีคู่กรณีคนอื่นจนเรามาเริ่มคุยกับคนอื่นคนอื่นก็เล่าให้ฟังว่า เขาก็โดนกรณีเดียวกับเราเหมือนกันในวันนี้ก็เลยมาหาคุณตำรวจนะคะมาปรึกษาด้วยแล้วก็มาแจ้งความไว้เขาก็รับนะคะรับแจ้งความเรื่องของ ยักยอกทรัพย์ค่ะที่เป็นเรื่องของเครื่องเพชรส่วนในเรื่องของตัวเช็คก็เหมือนกันค่ะในเรื่องของเช็คเด้งก็ว่าไปตามกฎหมายอยู่แล้วเดี๋ยวเขาก็จะเรียกสอบสวนเราถามไม่มีใครติดต่อเขาได้เขาหายไปเกือบเดือนแล้ว คุณอยู่ไหนคุณต้องออกมาไม่ใช่เงียบไปเพราะว่าคนอื่นเขาเดือดร้อนกันหมด แล้วคุณมาใช้ช่องว่างของความไว้ใจของความของอุดมการณ์ที่เราอยากจะทำงานให้มันประสบความสำเร็จแล้วมาสัญญาแล้วไม่รักษาสัญญาแล้วมาหลอกลวงพวกเราไม่ได้แล้วคุณหายไปไม่ได้คุณต้องออกมา ไม่อย่างนั้นพวกเราจะแย่คนอื่นเขาจะ คิดว่าเรามีส่วนร่วมด้วยหรือเปล่าบอกก่อนเลยว่าเราไม่มีส่วนร่วมจริงๆเวทีประกวด สร้างคุณประโยชน์ให้กับสังคมมากมายแต่ว่าเราไม่อยากให้มันเสียเพราะคนที่ไม่มีคุณธรรมแล้วมันทำให้อุดมการณ์หรือว่าสิ่งที่มีประโยชน์อ่ะมันถูกเบี่ยงเบนไปส่วนอื่นคนอื่นเขาก็จะมีทัศนคติไม่ดีกับกับ เวทีประกวดจริงๆไม่ใช่เวทีประกวดคือดีมากสร้างประโยชน์มากสร้างธุรกิจหมุนเวียนมากมายนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้อยากให้ทุกคนยังเชื่อใจ ยัง ยังศรัทธาในเวทีประกวดทุกเวทีว่าสร้างประโยชน์สร้างการหมุนเวียนธุรกิจได้แน่นอนนะคะอย่าเอาเรื่องของ คนคนหนึ่งที่ไม่ ที่ไม่รักษาคำพูดหรืออะไรต่ออะไรนะมาทำให้ โอกาสดีๆของคนอื่นมันเสียไปนะคะก็
เมื่อเมื่อสักเออเมื่อสักครู่นี้ตำรวจได้
ค่ะถามได้
search ประวัติอาชญากรรมดูไหมคะว่าเขามีคดีอะไรติดตัว
เขา จริงที่ที่นี่ไม่ได้เสิร์ชค่ะแต่ว่าเอ่อของคู่กรณีของของเคสอื่นนะนะคะได้
ค่ะ
search ของสถานีอื่นค่ะ
อ่า
เขาจะมีที่สถานีปากเกร็ดอะค่ะหลายคดีเป็นคดีเช็คเด้งเหมือนกันหลายคดีเลย
หลายคดี
ใช่
มีกำหนดระยะเวลาไหมคะที่แบบมีการติดต่อจากทางนู้นว่าให้เท่าไหร่
หมายถึง
หมายถึงว่าแบบให้ทางคู่กรณีติดต่อกลับมาภายในมีระยะเวลาไหมคะ
ก็เดี๋ยวพอหลังสัมภาษณ์นะคะก็เราก็จะไปคุยกับทางคุณตำรวจทีนึงทางคุณตำรวจก็ ใจดีมากนะคะต้องก็อยากที่จะคือช่วยผู้เสียหายอะไรเงี้ยเนาะเขาก็เดี๋ยวเขาจะวางแผนให้เราค่ะอย่างเงี้ยเดี๋ยวอัปเดตให้อีกทีนึงค่ะ
แต่ว่า
เราก็อาศัยอาศัยทางภาครัฐอาศัยทางคุณตำรวจเนี่ยค่ะเป็นคนติดต่อเขาไปเพราะเขาไม่ติดต่อพวกเราเลยค่ะ
แต่ว่าคือแมตช์แรกเขาจะส่งหมายเรียกไปก่อนถูกไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะท่านบอกว่าก็ตามกฎหมายก็คือต้องส่งหมายเรียกสองครั้ง ค่ะ
ไม่งั้นก็เป็นหมายจับเลย
ใช่ใช่ค่ะ
ซึ่งเราก็รอลุ้นว่าเขาจะมาตามหมายเรียกไหม
ใช่มาเถอะค่ะก็มาก็มาแล้วก็มา รับผิดชอบ คุณต้องรับผิดชอบทั้งไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเองแล้วก็ทั้ง ความความความน่าเชื่อถือความใช่ไหมคะของพวกเราอ่ะ พวกเราเสียหายกันเยอะเนาะหลายคนมีใครบ้างอะ
อแมนด้าพรฟ้
อแมนดา
อแมนดา
า คาริน่า
พรฟ้าน้องพรฟ้าด้วยเนาะแอนชิล
แอนชิลีมานิต้า แอนีโทเนีย
แอนโทเนีย อืมเยอะเลยอะยังไม่ได้เลยอะ
จริง
จริงๆแล้วเป็นปัญหาแค่คนคนเดียวเนาะไม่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 น่าจะทำให้เวทีมาเสื่อมเสียแบบนี้ด้วยอะพี่ พี่แค่อยากได้พี่อยากได้เครื่องเพชรคืนมากที่สุด
ๆอืม
เอาเครื่องเพชรฉันมาเพราะเครื่องเพชรมันแพงมันแล้วมันก็หายาก
อืม
พี่พี่พี่ชอบเครื่องเพชรเพราะพี่ต้องการเครื่องเพชรคืนส่วนเอ่อเรื่องเรื่องเงินก็ว่าไปตามกฎหมายถ้าได้ก็โชคดีไปแต่พี่อยากให้ทาง organize ทางน้องๆนางงามได้เงินคืนที่สุด